สวัสดีกันด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้อยู่กับคืนเล่าผีนะครับ หรือว่าช่อง YouTube คืนเล่าผีนะครับ เช่นเคยครับ ค่ำคืนนี้เราอยู่กับเพจเรื่องนี้มีผีให้รีวิวนะครับ ถ้าใครชอบเรื่องราวแบบอ่านเรื่องความหลอนความสยอง เรื่องราวเรื่องผีเนี่ย เข้าไปอ่านในเพจเรื่องนี้มีผีให้รีวิวได้นะครับ หรือว่าถ้าใครชอบแบบมีคนอ่านให้ฟังนะครับ ก็เข้ามาฟังในเพจ Adisak แพ้วใจดีได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ค่ำคืนนี้ฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณนะที่ยังคงวนเวียนอยู่บนอาคารนาฏศิลป์โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ที่เธอเนี่ยได้จบชีวิตตัวเองโดยการผูกคอตายบนพัดลมเพดานนะครับ เรื่องราวจะมีความน่ากลัวมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราลองมารับชมรับฟังกันดูเลยนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ฮะมีชื่อเรื่องราวว่า วิญญาณที่ยังคงวนเวียนบนอาคาร 100 ปีครับ วันนี้หนูมีเรื่องหลอนที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานความหลอนในห้องนาฏศิลป์ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง เมื่อสมัยที่หนูยังเรียนอยู่ อยากจะมาร่วมแชร์ให้ได้อ่านกันครับ เดี๋ยวผมจะคิดซะว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่เจอเหตุการณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นผู้หญิงนะฮะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่หนูเข้าชมรมนาฏศิลป์ใหม่ๆครับ ตอนนั้นเรียนอยู่ม.1 ซึ่งหนูกับเพื่อนๆในห้องต่างคนต่างก็เริ่มที่จะหากิจกรรมทำกันหลังเลิกเรียน หรือที่เรียกกันว่าชมรมนั่นแหละครับ ซึ่งที่ชมรมนาฏศิลป์นี้มีรุ่นพี่คนหนึ่งฮะที่ทั้งหน้าตาสะสวยและรำนาฏศิลป์ได้สวยงามมากๆ ขนาดเราเป็นผู้หญิงด้วยกันยังรู้สึกเคลิ้มเลยนะครับ พอตกเย็นหลังเลิกเรียน พวกหนูก็จะชอบพากันไปแอบดูพวกรุ่นพี่รำกันทุกเย็น จนรู้สึกว่านี่แหละเราจะเข้าชมรมนี้ แล้วหนูก็ไปสมัครเข้าเรียนเป็นสมาชิกนาฏศิลป์ในที่สุดนะครับ หลังจากที่หนูเข้าชมรมใหม่ๆ ก็จะมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่จะต้องคอยมาเป็นพี่เลี้ยงดูแลเรา ซึ่งรุ่นพี่คนนี้หนูขอสมมุติชื่อว่าพี่เอนะครับ ที่พี่เอต้องมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับพวกหนู เพราะหนูค่อนข้างหัวช้า รำได้ไม่ทันเพื่อนๆ และบวกกับความที่เป็นมือใหม่ เข้าไปด้วย หนักเลยนะครับ ทีนี้เรื่องมันเริ่มต้นขึ้น ตอนที่หนูเริ่มรำเป็นตั้งวงได้ แล้ววันหนึ่งก็มีข่าวลือว่าพี่เอ๋ท้อง แต่พี่เอ๋ก็ไม่ได้รับหรือไปต่อปากต่อคำกับใครนะครับ พี่เขาก็ยังคงมาเรียนมาฝึกซ้อมให้น้องๆตามปกติ แต่หนูมาเอะใจตรงที่ว่าดูหน้าตาพี่เขาหมองๆไป และเวลาสอนรำจะตาแดงๆ เหมือนกับคนที่เพิ่งร้องไห้หนักๆมา หนูเลยถามพี่เขาไปว่าพี่เป็นอะไร ทำไมตาแดงแบบนี้ล่ะคะ พี่เขาก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรหรอก ได้ยินอย่างนั้นหนูก็ไม่ได้สนใจอะไรอีก เพราะคิดว่าพี่เขาก็คงไม่อยากจะบอก ก็เลยหันมาฝึกซ้อมรำต่อ ให้มันแม่นๆ เพราะว่าอีกไม่กี่วันจะเป็นครั้งแรกที่หนูได้ขึ้นไปแสดงบนเวทีแล้ว เลยต้องฝึกซ้อมแบบเข้มข้นหน่อยนะครับ พอถึงวันแสดงทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่ว่าพี่เอ๋เขาไม่ได้มาแสดงด้วยนะครับ และพอหลังจากจบการแสดงชมรมนาฏศิลป์ จู่ๆก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งอะวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาบอกว่าพี่เอ๋ผูกคอตายในห้องน้ำบนอาคาร100 ปี หนูกับเพื่อนๆตกใจมากนะครับในตอนนั้น มองหน้ากันแล้วก็อึ้งนิ่งไปพักใหญ่ พอตั้งสติได้ก็มาคิดทบทวนดูว่า แล้วคนที่มาฝึกซ้อมรำให้กับพวกหนู และเพื่อนๆวันก่อนนะใคร เพราะจากที่พี่เขาบอกมาว่าพี่เอ๋ผูกคอตายก่อนวันที่จะแสดงเพียงแค่2 วันเท่านั้น และก็มาคิดขึ้นได้ว่าอีกอย่างหนึ่งที่แปลกไปคือเวลาที่พี่เอ๋เข้ามาฝึกซ้อมการรำให้นั้น พี่เอ๋จะไม่มีการจับมือสอนรำแต่อย่างใดเลย ผิดไปจากการสอนในตอนแรกมาก ก่อนหน้าที่จะมีข่าวลือว่าพี่เขาท้องน่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หนูรู้สึกว่าผวาทุกครั้ง จนทำให้ไม่กล้าผ่านไปที่บริเวณห้องนาฏศิลป์นั้นอีกเลยก็คือ ตอนที่พวกนางรำทุกคนจะต้องนอนอยู่ในห้องนาฏศิลป์นั้น พอตกดึกมาไม่น่าเชื่อว่าอากาศภายในห้องนั้นน่ะ มันร้อนและอึดอัดมากค่ะ บวกกับเสียงพัดลมบนเพดานที่ดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตอยู่ตลอดเวลา คืนนั้นหนูนอนไม่หลับเลยค่ะ จึงลุกขึ้นมานั่งเหยียดขานิ่งๆ ท่ามกลางเพื่อนที่พากันนอนหลับไปหมดแล้ว บรรยากาศตอนนั้นมันมืดและเงียบเชียบมาก ได้ยินเสียงพัดลมเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตตัวเดิม หลังจากที่นั่งนิ่งๆอยู่ครู่หนึ่งนะคะ จนสายตาพอที่จะปรับภาพได้ในความมืดอ่ะ คือมันปรับแสงได้นะ หนูเลยลองเงยหน้าขึ้นไปมองที่พัดลมเพดานดู คุณพระช่วย หัวใจแทบจะวาย เพราะภาพที่เห็นด้วยสายตาซึ่งปรับโฟกัสในความมืดได้แล้วนั้น หนูเห็นพี่เอ๋นะคะ เธอผูกเชือกห้อยคอโตงเตง จนตาถลนออกมานอกเบ้า อยู่ตรงพัดลมเพดาน ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากที่หนูนั่งอยู่มากนัก อยากจะหลับตาก็หลับไม่ลง พอมองไปได้สักพัก รู้สึกว่าร่างกายมันขยับไม่ได้เลย นั่งตัวแข็งทื่ออยู่อย่างนั้นได้แต่มองพี่เอ๋ที่ตอนนี้เธอกำลังค่อยๆถอดเชือกออกจากหัวเธอออกมาอย่างช้าๆนะครับ และหล่นลงมายืนที่พื้นดังตุบ และที่น่าตกใจไปมากกว่านั้น คือเธอไม่ได้มาคนเดียว พี่เขาอุ้มลูกมาด้วย ด้วยความกลัวได้แต่อ้าปากค้าง อยากจะร้องก็ร้องไม่ออก ความรู้สึกมันเหมือนมีใครเอาอะไรมายัดไว้ในปากเลยครับ ครั้นจะดิ้นจะลุก ก็ทำไม่ได้อีกเช่นกัน เหมือนถูกผีอำอยู่อย่างนั้นในใจ ตอนนั้นก็พยายามที่จะท่องบทสวดมนต์ต่างๆ เพื่อที่จะให้หลุดออกจากอาการตัวแข็งทื่อนี้ไปให้ได้นะครับ แต่จู่ๆหนูก็ได้ยินเสียงแว่วดังมาว่า
อย่ากลัวนะ พี่ขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ พี่ไม่มีทางเลือกจริงๆ
หลังจากที่สิ้นเสียงแว่วนี้ พี่เอ๋ก็ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาหนูเลยนะครับ หลังจากนั้นหนูก็ไม่รู้ตัวอีกเลยจนเช้าวันรุ่งขึ้น หนูจึงได้เล่าเหตุการณ์ที่หนูเจอให้กับคุณครูและเพื่อนๆได้ฟัง จนกลายเป็นตำนานของห้องนาฏศิลป์มาจนทุกวันนี้ล่ะค่ะ เรื่องนี้ทำให้หนูไม่ไปห้องนาฏศิลป์นอกจากมีภารกิจจริงๆถึงจะเข้าไป หนูกลัวเรื่องราวเรื่องนี้มากนะคะ เรื่องราวเรื่องนี้นะฮะมีความน่าสงสารคุณเอ๋มากนะครับ เขาเนี่ยน่าจะท้องกับผู้ชายคนหนึ่งแต่ผู้ชายคนนั้นอ่ะไม่รับเป็นพ่อและก็ทิ้งเธอไป จนเธอไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงฮะ กลัวคนในโรงเรียนเนี่ยก็คือได้นินทามาแล้วแหละว่าเธอท้อง แต่เธอก็ไม่รับจนกระทั่งเธอต้องไปแขวนคอตายเสียชีวิตที่พัดลมเพดานในห้องนาฏศิลป์ที่น้องคนนี้ฮะได้เข้าไปนอนอยู่ แต่สิ่งที่น้องคนนี้เจอคือมันน่ากลัวมากนะครับ คนผูกคอตายมาห้อยให้เห็นลิ้นตาถลนลิ้นจุปากเนี่ยก็น่ากลัวอยู่แล้วนะฮะ แต่นี่มาแกะปมเชือกค่อยๆแกะออกฮะ แล้วกระโดดลงมา แล้วก็บอกกับเธอว่าไม่ต้องกลัว คือเขาไม่ได้ตั้งใจให้เห็นแต่น้องคนนี้น่าจะมีเซนส์ คือมันหลอนมากฮะ เป็นอีกเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านแล้วขนหัวลุกมากๆนะครับ ค่ำคืนนี้ฮะ ถ้าใครชอบเรื่องราว วิญญาณที่ยังคงวนเวียนบนอาคาร100 ปี เรื่องราวเรื่องนี้ขอเป็นค่าเข้ารับชมรับฟังคนละ1ไลค์1 Subscribe 1แชร์1กำลังใจ1ดวงดาว เพื่อเป็นการสนับสนุนเพจ หรือไม่ก็มาฟังให้จบคลิป ก็จะขอบคุณมากครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ